โอ้ยเล่นโซนเดี๋ยวบ่ทันละเตรียม
เออสดๆนี่แหละลูก
อัน เดี๋ยวสิบอกความในใจกับผู้สาวซันเดอร์ครับพี่น้อง สาวมือไปกำแขนน้อง แม่สมปองให้ฟังพี่ อย่างว่าพี่ล่ะเออ
เออสอนเอาเด้อ
โอ้ยเจ้าอย่าเฝ้าเดินหนีพูดอะไปกับเองเลยได้อเดี๋ยวว่านะ เจ้าอย่าเฝ้าเดินหนี มีเวลาเพียงชั่วครั้งเป็นอย่างเจ้าจังบอกใครเด้น้อง บ่แม่นพี่มากใด แต่ใจพี่นั้นพาเป็น จงเห็นใจตัวชายผู้ที่หมายมาส่งแทน อยากมาแม่ทางพี่มาทางพี่ล่ะมาทางพี่ มาเว้ากันดีๆเปิดใจพี่ใส่ใจอุ่น ผมกะหูว่าคุณ หลงมากผมอยู่บ่น้อยขั้นเกินลอยดอกแม่นพัน โอ้ย นี่นะ จากเกี่ยวครับพ่อหนาพ่อใส่ได้บ่ครับ
พอใส่ได้อยู่
ตามให้รุ่นน้องนะครับน้องคิมหันเดเบิงนะครับเนาะ
เออ เอาอีกฉากหนึงเนี่ย ฉากดาวเมียเนี่ย
เฮ้ยนี่การด่า เธอจะสิมาปากสัมบัแก่แปรเบ้าป่านนี้ป้าโทษคนอย่างเธอนี่ผู้หญิงยังจะซ้ำซ้อนขนาดนี้ ผู้หญิงพี่บ้ากินสร้างบ่เหลือกินเสียบ่อิ่ม นอนจังซี่นี่บ่นึกจะไปแล่นไปหาผัวนี่มึงน่ะบ่บังสังขารเจ้าของเลยเนาะคนอีหยังจะกินจังเป็นคนเจ้าสู้ป่านนี้
เอาเลยไอ้บอกมาเลย
ไปลงจากเฮียนเพียงนี้เดี๋ยวนี้ว่าโหยังมายืนเสนอหน้าอยู่นี่มาทางไหนไปทางนั้นไป
อย่าเลยน้องนี้เถอะอายน้องก็ยังหักอายคือเก่า
มันสิมาหักมาเฮิกหยังเมื่อคืนมึงไปนั่งอยู่รีสอร์ทกับเขา
ไปนะ
กูนี่นั่งไปเห็นกับหูกับตาของกูกับตาของกูเนี่ย เจ็บแม่มึงเนี่ย
ถึงสิไปน้ำเขาแต่หัวใจน้องก็อยู่น้ำอายคือเก่าอยู่ได้จ้า
เออเอาละน่าสิยาก ถ้าน้อง
สัวๆพ่อสังเกตพ่อเป็นแนวทาง
ครับถ้าน้องตำป้าตำโดงไปแล้วก็เลยสิย่านผมว่านาเอ้ย
เออแต่ที่มีครูไม่ให้มึง แล้วอันที่หันกับไอตาไออ้วนนะ มาดู
มาเร็วๆครับพอดีครับกะ
ถ้าอาจารย์คนอยู่นี่
สิเอาบางช่วงบางตอนของล่ำเรื่อง
หลานยาโม่เลยนี่ขนาดหลานยังซ้ำนี่ดินี่
งามคำใดบอก นี่บอกโอ้ย
เป้าเอาแค่ไหน เป็นฉาก sample ฉากอะไรนะฉาก ให้ผู้สาว
เอาถือแค้นมาบัดนี้ ถือเรื่องหมอแค้น อำพล หยาบเขามาแก่ๆใหญ่นี่นะ ใหญ่มีความในใจนะสิบอกสู้อำพลฟังเด้ตัวเนี่ย
บอกจังไดล่ะครับเอี้ย
พอแต่มองเห็นหน้า อำพลชายหัวใจบาน
อุ้ยใหญ่ละบอกไปทัวเนาะ
มึงมาเขาอีหลีสิแล้วนี่
ต้นโตเป็นสั้นๆบ่แม่นมาเขาแล้วบ่ไว้น้อนี่มาสร้างเป็น
อุ้ยบอกไปทัวทีทัวแดนนะครับเอี้
มึงตาหักที่ได้
ว่าสิเว้าเล่นๆเป็นสู่ปอยบัดยำเหงา
ย โอ้ ผู้หญิงอย่างมาบอกจังสีพี่น้องเอ
ทั้งหัวใจเกิดจริงจังหลงมาแห้งอยากอายเบา
้ย นอกจากอีหยังดอก
ว่าจังใดนอเจ้าแม่นมีภัยแล้วหรือไป
บ่ทันมีไผดอกครับเอี้ย
คันบ่มีพี่สนใจ ขอเป็นแฟนน้องลาลองจาเว้าว่ามา
มึงไปอยากกินหมูปลาจีละเอาเว้ย
ตั้งใจฟังดีๆนะครับเอี้ย ผมบ่ทันได้กา
เขายานเขายานอยู่ซื้อ
สิจาต่อสาวใด บ่มีไผคือคุณจังแม่นบุญพาพอ
ไอ้สิคือมันหนอมึงเป็นอย่าง
ตกลงกันให้มันแล้วเอากันสนอพี่
อุ้ย
อย่าฟังดีนะครับ ผมมักเอื้ออีหลีบ่ได้มีเหลี่ยมเล่
บางทีชะตาขาดเลยบัดนี้
เสเพเบา ว่าสีลวงเด่นอ เอ เดนอน ใหญ่ครับ อยากแต่หน้าผสมน้ำอยากแต่ซ้ำผสมปนอยากแต่คนคือผมนี่แล้วครับบ่มักผสมเอื้อยเนี่ยครับ
อำพล อย่าเอาหวานมาหลอกพ่อให้แมนหมดตายใช่สิเอานั่งสอนนอนบอนเอิญว่าเมียสิบ่เสียสันบอกคุณแนวว่าโตยังหน่อยสิมาเอาเมียเฒ่า เห็นอ้วนหลายสันบ่เลยมาหลอก
มันบ่แม่นดอกครับเอื้อยใจของผมนี่เอื้อยมักเอื้อยบ่แห้งหรอกครับเอื้อย
อำพลอำพล
อะไรครับเอื้อย
มึงมักมันแท้เจ้
มักอยู่ครับเอื้อย
ยามนอนนำกันมันจะมาทับมึงตายทีอำพล
หายใจบ่ออกตายอีหลีแล้วครับแม่
ยามหอมแก้มเป็นตะสมเถอะกูว่าแหม่
บ่ส่งแต่แก้มนะครับแม่
อีหยัง
ส่งไปเบิร์ดนะครับ
ยามขึ้นมึงจะไปเห็ดเกียแก้วประจำความที
หัวหน้าหัวหน้า
อีหยัง
รุ่นนี้ละโบราณเพิ่นว่าเพียน้ำเพียไฟเพียเหนือตกใต้เอารุ่นนี้ละมันจังกอดอุ่น
บ่แม่นตะกอดอุ่นนะครับรุ่นนี้นี่บังหอดพัดลมครับแม่
เป็นหยัง มึงมักเอาแท้ที
มักอีดีดอกครับ
เอามันคืออายุหลายคือมึงคักแท้
แห้งเทาแห้งดีครับแม่
ที่เอามึงลองมึงลองบอกกับเขามึงกันหามันเป็นยังไงคือบ่
ใหญ่ครับ เทาๆจังสิละครับเอี้ยมันแห้งดีครับ นี่ล่ะเขาว่าบักเผาบักเผาแห้งแก่แห้งมันนะครับเอี้ย
บ่ได้มันตั้งบักเผาได้อำพล
จังไล่ะครับ
เอี่ยกับมันคือกัน
อุ้ยใหญ่ก็ได้ครับ
อำพร
ครับแม่
กูเบิ่งข้างหลังมันเป็นมันเบิดโตอยู่นี่
มันอีดีหรอครับนี่
อุ้ย
เป็นจังไงล่ะครับอ้ายนี่
ขึ้นสามล้อเขาสิง่ายถูกยังมันบ่
นี่ล่ะแม่ งัวเฒ่าอยากกินยาอ่อนครับ
เอามันโหลดมันด้วยอยู่ผัวมันเป็นฝรั่ง
ใหญ่รวยอีหลีบอกครับ
รวยอีหลีแล้วเนาะพ่อเอี้ยนะขาทั้งหัวขาทั้งหมูผมได้เอาพ้น
เอียครับ ขันพอเอียรวยอีหลี เอียซื้อรถให้บักหลาได้เด้อครับ
รถจักรยานที่เอาพ้น
บัวครับ รถบักครับ
โอ้
<laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาสู้ๆ